สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อ้อมจะพาไปร้านก้าวชานมไข่มุกตักเองค่ะ ร้านนี้เราสามารถตักไข่มุกได้แบบไม่อั้นเลยนะเพื่อนๆ แบบนี้ต้องพิสูจน์ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปกินชานมกันนะคะ ตอนนี้จะเลือกเป็นรสชาติไหนดีเอ่ย ไมโลโรงเรียนนะคะ ชากุหลาบ โกโก้ หรือว่าจะเป็นชานมไต้หวันสุดฮิตและชาไทย เลือกไม่ถูกเลยค่ะ วิธีการก็ง่ายมากค่ะเพื่อนๆ เขาจะวางแก้วเป็นสองไซส์ด้วยกัน ถ้าเป็นไซส์เล็กนะคะ ราคาจะเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาท ใส่ไข่มุกได้ไม่อั้น ยี่สิบห้า บาทค่ะ และถ้าเป็นแก้วใหญ่ราคา สามสิบ บาท ใส่ไข่มุกใส่วุ้นได้ไม่อั้น สามสิบห้า บาทเท่านั้นเอง ถูกมาก เดี๋ยวอ้อมจะขอเลือกเป็นแก้วไซส์เล็กแล้วกันค่ะ กลัวกินไม่หมดเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตักกัน อ้อมเป็นคนชอบทานวุ้นนะคะ วุ้นของเขาก็มีหลากหลายรสชาติ ซึ่งก็ไม่รู้จักชื่อเนาะ เอาเป็นว่าวุ้นสีเขียว หรือว่าเพื่อนๆอยากจะใส่วุ้นเป็นแบบไหน อยากจะใส่ไข่มุกนะคะ ซึ่งเขาก็ตักได้ไม่อั้นเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าอ้อมจะใส่ได้ปริมาณเท่าไหร่ ถ้าเจ้าของร้านมาเห็นคลิปนี้นะคะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ อย่าเพิ่งติดป้ายไม่ให้อ้อมเข้าร้านนะ <laughs> มาค่ะ ใส่วุ้นเลย อ้อมขอเลือกเป็นหลายแบบแล้วกันเนาะ จะได้ชิมหลายๆอัน ใส่ทุกแบบเลยค่ะเพื่อนๆ คือแค่ใส่วุ้นก็จะเต็มแก้วแล้วอะ ตอนนี้จะครึ่งแก้วแล้วนะ รู้สึกว่าหยิบผิดแก้วหรือเปล่า เราน่าจะเอาไซส์ใหญ่เนาะ นี่ยังไม่ได้ใส่ไข่มุกเลยนะเพื่อนๆ ถ้าใส่ไข่มุกจะเต็มขนาดไหน โอ้โห นี่ยังไม่ใส่น้ำแข็งเลยนะ ไม่รู้จะได้ใส่น้ำแข็งหรือเปล่าเนี่ย ไปกันต่อค่ะ เพราะเจ้าของร้านบอกว่าตักได้เลยไม่อั้น โอเค น้ำแข็งใส่นิดเดียวพอค่ะ ที่เหลือขอเน้นเป็นน้ำกับไข่มุกแล้วก็วุ้นเอา อ้อมขอเลือกเป็นไมโลโรงเรียนนะคะ ดูแล้วสีเข้มข้นน่าอร่อยดี หลังจากนั้นค่ะเราจะปิดฝาแล้วก็หยิบหลอดดูดนะคะ บอกเลยว่าที่นี่เขาทำรสชาติออกมาได้อร่อยแล้วก็เข้มข้นมากๆค่ะ เชื่อว่าใครได้ลองแล้วติดใจอย่างแน่นอนนี่นะคะ เป็นไงคะ น่าทานไหม ขอลองดูดสักนิดนึง อื้อหือ แซ่บเบอร์ อันนี้ก็จะเป็นรสชากุหลาบนะคะ อร่อยเหมือนกันเลย พาไปดูบรรยากาศร้านนะคะ คนเยอะมาก เด็กๆชอบมากเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถดูรีวิวเพิ่มเติมได้ที่เพจของอ้อมกอดชอบรีวิวนะ